แม่นแล้วได้นี่
ฮะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว ปลานินปลานิน
เอาเร็ว
มองก็มองขาดเนาะ
นี่
เฮ้ย โอ้โห โอ้
เฮ้ย เอาให้ผู้ใหญ่กว่าวานบ่ลือ
อืม
หินเหนียวนะ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานอาเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบกับทีมงานบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกพี่น้อง สมจิตพาท่านผู้ชมมาลุยป่า หาใส่มองตามธรรมชาติ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงเย็น หรือว่าสี่โมงแลง หาใส่มองพี่น้อง ใส่มองแล้วก็ มายามกลางคืนพี่น้องคิดว่า มาใส่ไว้ ให้ทีมงานลงไปใส่ก่อนแล้ว ใส่ประมาณทุ่มหนึ่งก็มายามพี่น้อง มารอลุ้นกันว่าสิได้บ่ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมฝาก กดติดตามฝากให้กำลังใจบ่าวสมจิตเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไปชมพร้อมๆกันเลยบาดนี้
น้ำกับโบเบียเนาะเอาเบ็ดมาใส่จะว่าบี้กินกับไปจังนี่ปลาคอมันขึ้น
แม่นเลย
มันบ่อยู่แล้วของ
นั่งติดเบ็ด นั่งติดเบ็ดอยู่นี่โลพักคุณเจ้านี่
มันบ่อยู่ของ มันขึ้นมาอยู่หนองอยู่บ่วะ
โอ้ยเสียมาเอาตอนนั้นก็เอาแบบนี้เด้อเว้อป่าตอนเขาที่นี่ก็ได้
มีปลาต่ำอยู่ปะ โอ้น้ำใสครับเนาะ โอ้ โดนแล้วบ่ได้มาใส่ ปลามันต้องขึ้นมาเนาะ ขึ้นต้องขึ้นปลา เพราะปลายามนี้มันขึ้น โอ้แบบนี้เนาะเอาเบ็ดมาย้อนเด้ ใส่เดือนมาจากบ้าน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมงกว่าๆพี่น้อง สี่โมงกว่าๆก็ พอดีพอดีมานั่งสมไปฮื้อเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนี่เอาแล้วนี่ฮะ เดี๋ยวนี้โอ้ยังใหญ่อยู่นี่
ฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่จะลงไปเอาเลย
โอ้ยครับโอ้ใหญ่เลยนี่โอ้โหกว่าฮะ
โอ้
เห็นบ่เชิงหน้านี่
อืม
โอ้ มีกินแล้ว เนาะ โอ้หาเขียดหาอย่างไหนมาใส่เนาะ สักเต้นจอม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 อยู่ในปลาข้อนี่ ตอนแรกหูผลดอก ค่ำๆมาป่า
อืมใส่ปลาไว้แล้วเห็นถึงโตครับ
โอ้ตอนแรกก็มาแล้ว
อืม
มายาม หมูยูเข้าอีกบ่เดี๋ยวเอาอีกแล้วนี่เอาอีกแล้วนี่ของใหญ่หนึ่งนี่ สองบาทที่สอง สอง ปลายังล่ะ
โอ้รุดแล้วจ้ะฮะ เห็นมันออกไปมันกิน
อ่า ฮะ
โอ้รุดอะไรเลย ปลาตัวใหญ่
ใหญ่เลยปลานี่ อืม
โอ้ไปนี่นอกยิงปลานิลครับ
โอ้หลุดซะพี่น้อง
แล้วมันรุดเลย
หลุดได้เวียกตัวนี้ก็ได้
ยัง
ยังตัวนี้ โอ้ใหญ่ตัวนี้โอ้ปลาขี้ลามเอ้ย เออ ยึกจำจำดินเนี่ย ตอนแรกค่ำๆมามีกินแล้วยังไง เปิดอันตอนแรกจะมาเอาบ่ ตอนแรกยังปลดบ่เออโอ้ ข้างอะไรนี่ เออใหญ่แล้ว มันมันมัน
อืมมันสิไปรุด
มันบ่แม่นเป็นปลาปากปลาหยังระบุรุษ อันนี้เป็นปลาขี้ลามปลามันบ่มีเงี้ยง มันก็เลยรุดง่าย ตอนแรงหูฝนค่ำๆจะมายามไหม ขึ้นละ
อืมเป็นละ
โอเคพี่น้องตอนแรงจะมา มายาม
หลังจากเวลาผ่านไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วประมาณทุ่มหนึ่งพี่น้อง ก็ได้เวลามายามมองแล้วป่านนี้ มารอลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดผลออกมา
อ๋อ ใช่เลยทีมงาน
โอ้โห
เฮ้ย เป็นไง
มาพี่มาพี่ มายืนทั้งคนพี่ได้นี่นี่มันชื่อว่าไง เลขโตหาสองบ่
เป็นตัวละ
ยัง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 
ฮะ
ยังเลย รู้สึกว่าตีงแล้วนะมือ
ตีงเพราะ
รู้สึกว่าตำนิ่มนี่นะมือ
ค่ำๆพี่น้องประมาณ
ที่มันปลายอย่างนี้
ทุ่มหนึ่งนี่แหละ
รู้เลยว่าข้างหน้านี่
ใส่แต่เสาพี่น้องใส่เวงเฮ้ยไม่ยังนะ
โอ้โห เนี่ยอะไรได้นี่
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว ปลานินปลานิน
เอาเร็ว
มองก็มองขาดเนาะ
นี่
เฮ้ย โอ้เอาไปเร็วพี่น้อง
โอ้
มีเฉยเนาะ
ได้ปลามุงชั่วโมงกว่าแล้วนี่
เออ เออ
นะยังสดๆเลยอ๋อสักเลย
โอ้พี่น้องมีกินอีกแล้วมื้อนี้
อย่าเร่งแห้งก็ได้เนาะ
โอ้ได้แล้วหนึ่งลายพี่น้อง ปลาใหญ่ปลาน้อยยังบ่นับมองน้อยยามเลยว่ะ
ไปแม่ลงลุยลงไปถ่ายเอาเลยเลย
<laughs> โอ้คักแลเป็นจังซี่ โอ้มันเข้ามานะมันมาจากไสเนาะ
น่าจะมาตอนเขาปล่อยน้ำน้ำท่วมนี่
เออของ ของชลประทานเลยนะ
จะต้องอยากซื้อมองอีกแล้ว
<laughs> โอ้ยซ้ำนี้แหละพอดีที่
อืม
มองน้อยยามเหรอยัง
ยามเด้อ
ได้ปะ
สามตัว
เออ
ปั้นเอาเลย
มันต้องไปใส่ส้นทุนก็ได้มองน้อยอ่ะคนละ
โอ้ใหญ่อีหลีเฮ็ดได้กินวะเฮา
ซ่าซ่าซ่า
ซ่าเนาะมื้อเนาะ
ซ่าแล้ว ลวก น้ำบีบน้ำหอมลง
โอ้ นี่นะนี่แถวๆนี้พี่น้อง เอาเบ็ดมาปักหน่อย แต่สิคือแท้นี่ เป็นปลาครับเลยเขียดเนาะ เขียดมาเต้นจ้อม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  เดี๋ยวมึงดู โอ้โห โอ้
เฮ้ยเอาให้ผู้ใหญ่กว่าวานบ่ลือ
อืม
หินเหนียวนะ
โอ้
โซ่ดูโซ่ดู
อืม ครับเนาะ <laughs> เอาไหม โอ้พี่น้องกลับแล้วบาทนี่ โอเคพี่น้องบาทนี่ เมื่อพูดละเมื่อทำกินอยู่บ้านพูดละ จังไรก็ได้ อืม โตเริ่มได้เกือบโลแล้วนี่ ปลาอ้วนเนาะ คักอยู่เนาะ
สามโตผัด
อ่า
เห็นปลาสองโตเลย
สมน้ำสมเนื้ออยู่ได้ปลาคักอยู่ โอ้ถึกเสยเลย
เออมือวานก็ถือว่างนี่แหละ
เออ
มือวานนี่แหละ สุดแล้ว
<laughs> เรียบร้อย
เออเลี้ยงมาเนี่ยใบไม้เนี่ยกำร่วมเขาว่า
อืม
กำร่วม
ใหญ่อยู่ได้แล้ว เจ็ดแปดขีด
บ้านไม้
เออ
บ้านไม้
เนาะ
โอ้โอ้พี่น้อง อืม
ไม่ไม่มอง
เอาไปซื้ออย่างไรนี่
นี่พี่น้องตอนเช้าก็มาทำกับข้าว ลาบซ่าลาบซ่าเนาะ ลาบซ่าลาบสด
คืน
เนื้อมันพี่น้องงามแท้ ลาบซ่าไปเพิ่นกินก็ลองเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อวิธีการเฮ็ดก็ได้ นี่ก็คือเนื้อปลาที่ซอยแล้ว เตรียมพร้อมเทศลาบซ่าซอยบ่จำเป็นต้องซอยน้อย ก็บ่ใหญ่เกินไปพอดี คั้นส้มคั้นหยังพอดีหั่นพี่น้อง นี่ก็แม่น ต้มหัวมันต้มกระดูกมันเอาแต่ซี้นมันเฮ็ดลาบ มันก็เบิดส่ำนี้แหละอาหารบ้านเราลาบซ่าเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนก็อาจจะดิ่งคุ้นๆลาบซ่าลาบซ่าลาบสดต่างกันเลยเนาะ เบิดแล้ววะ โอ้ นี่เวลาพี่น้องวิธีการเฮ็ดก็ได้ เราเฮ็ดสุกเราบ่ได้เฮ็ดดิบ ตักน้ำร้อนมาลวก ลวกให้มันมันมาจากสองน้ำสามน้ำให้มันสุกคักๆคั้นส้มเราบ่ได้คั้นบ่
คั้นเรียบร้อย
คั้นส้มเลย
คั้นส้มแล้วก็มาลวก
อืม
สมมุติคั้นส้มมาลวกเนื้อมันสิเปื่อย
เปื่อยเลย ถ้าคั้นส้มมันจะหั่น
อืมเป็นตอนนั้นนี้
ลาบซ่าลาบซ่าถ้าเป็นปลาหนังเต็กคักเป็นปลา สวายปลาปลาคังเนาะปลาคังปลาเคิงปลากด แห้งคัก หลังจากลวกแล้วก็สิประมาณนี้แหละ อุปกรณ์พร้อม ปลาร้าพร้อมไม่หยังพร้อมเตรียมปรุงเลยเนาะ ตำเผ็ดเนาะตำเองเผ็ด
เริ่ม
เริ่มเลยบัดนี้เนาะ ที่ลงมือเอง ทางกว่า อยู่พอ เส้นหลายเนาะ
เจอ
ลาบสดบ่คือลาบซ่าลาบสดเนาะ
ลาบสดแล้ว
ใส่เบิดดีหรือเปล่า
เออใส่เบิ่งก่อนว่ามันปริมาณมันเท่าไหร่
นี่แล้วไว้ต้มอ่ะ
อืม
ได้บ่คือบ่
ตอนต่อไปเนาะ พริก พริกขั่วพริกป่น
ตำกินเนี่ย
อืม
มันพอบ่
อีกจังหน่อยก็ได้มันเผ็ดมันบ่ค่อยเผ็ดปานใด ตามด้วยข้าวคั่ว
อ้าวตื่นบ่
ใส่เบิดเลยก็ได้
หอมเนาะ
เออโอเคคันเผ็ดได้ที่แล้วก็เอาหอมลงมัน หอมก็ที่มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมหรือว่า
ชีลาว
ชีลาวหั่นแหละ
อืม
อืมแล้วก็สิมาคน
หน้าตาน่ารับประทานพี่น้อง
โอ้หน้าตาของ ลาบซ่าแบบบ้านๆแล้วก็สิหน้าตาก็สิประมาณนี้
ลาบซ่าลาบสด
ลาบซ่าลาบสด
เกลือพริกนัวเด้ปรุงแล้วละ
เกลือแป้งนัวนี้เราปรุงตอนคั้นส้ม
อืม
ให้มันเข้าเดี๋ยวเลยถ้ามาปรุงทีหลังมันอาจสิบ่เข้าเดี๋ยว
จะเรื่องพี่น้อง
อืมโอเคเนาะ
เตรียม
เดี๋ยวรสชาติก็
รับประทานได้บาดนี้ โอเค
ถือว่าแซ่บแล้ว
อืม
เราสิมา รับประทานเลยบัดนี้ว่า ให้น้องเขาท่าครับผู้บักหลายนั่งท่าอยู่แต่ไล่ อืม มามามาพี่น้องมามา
มาล้างถ้วย
<laughs> ของดีๆได้นี่บ่ได้กินได้ง่ายๆเด้แบบนี้
ตักถ้วยเหรอ
เพิ่นแต่มือไว้โต้นไฟมาตัดมาโปะเซ้ย
อ่ามาพี่น้องบาดนี้
เอามาเข้า
พร้อมแล้ว
มาได้มาได้
เข้ามา
มามาเข้ามา
อ่า กินคุณหน้าตาคนพี่น้อง
แซ่บ
อืม
เด้
โอ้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 
คือ เช้านี้ก็สี่โมงขึ้นมาจากสห
นี่
มาร้านเลย
นี่ไว้นอนห้องแค่ละมึง
ไปออกง่ายดิมันไม่กันนอนมันก็จะไล่ออกเลย
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวก่อนบัดนี้ ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะขอขอบคุณหลายๆสำหรับทุก ท่านทุกคน เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิต เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวสมจิต